คาเฟ่กลางสวนทุเรียนที่จันทบุรีข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวดาวพาทุกคนไปดูกันค่ะ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่ที่อรุณบูรพานะครับ
เข้ามาข้างในมีแต่สวนทุเรียนเลย
เฮ้ยพี่ทุเรียนมันลูกแปลกๆวะเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นหลอดไฟมาเยอะ อุ้ยชุ่มฉ่ำมากเลยวันนี้มากับฝนเลยดาว
กับฝน
เอ้ยนี่ไงเขาจะมีโซนคาเฟ่
เดี๋ยวพาไปดูข้างในกันค่ะมีอะไรกินบ้าง
เข้ามาแล้วหอมทุเรียนมาก เฮ้ยมันมีไอติมเหรอเฮ้ย
เฮ้ยมีมังคุดสลัดกับ
ไอติมสละก็มี
มะปี๊ดก็มีลูก
มันเป็นไอติมที่แบบเขาทำจากผลไม้ที่นี่อันนี้ทำเองหมดเลยเหรอครับโอ
อ๋อเป็น homemade เหรอ
้
ใช่ค่ะ
ชิมได้นะคะสลัด
ไอติม homemade โอ้ยดาวเค้กเต็มเลยอ่ะ
สวัสดีอุ้ยลูกเค้กเนาะ
เฮ้ยเค้กบังเงาะนะ เดี๋ยวให้ดูนะ เค้กเงาะเค้กมังคุด
แล้วดูทุเรียนชีสพาย
เขาเอาทุเรียนมาทำเป็นชีสเหรอ
โอ้อุ๊ยอันนี้น่ากินจังเนี่ย
เฮ้ยมีแต่น่ากินทั้งนั้นเลยอะ
โทษนะคะ มีพิซซ่าหน้าทุเรียนไหมคะ
มีค่ะลูกค้าสั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
มีตำผลไม้ด้วยนะคะมีตำทุเรียนตำมังคุดสลัด
อ๋อ
อุ้ยมีตำทุเรียนด้วยเหรอ
ลองกอง เอาไหมคะลูกค้า
เฮ้ยอยากลอง
เดี๋ยวไปนั่งก่อนนะหาที่นั่งก่อนดาวสั่งอะไรไปบ้าง
สั่งพิซซ่าหน้าทุเรียน
สั่งไปแล้วเหรอ
สั่งไปแล้วเดี๋ยวมาลองกินดู
มาลุ้น ไม่รู้จะเป็นยังไง
รสชาติจะเป็นยังไงพิซซ่าหน้าทุเรียนมาลองกันค่ะทุกคนว่ารสชาติจะเป็นยังไงมันจะเข้ากันไหม
เฮ้ยนี่เห็นไหมเขาใส่ทุเรียนเข้าไป
นี่ ใช่น่ากินมาก ไม่เคยลองกินที่ไหนมาก่อนที่นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกของดาวกับพิซซ่าหน้าทุเรียนอุ้ยหอมมากเลยอ่ะ
ถาดนี้ราคาเท่าไหร่พี่ดาว
ทานนี้นะเดี๋ยวดาวดูก่อนเขาคิดรวมกับน้ำมาเลยมัน445 บาท ก็ประมาณ300 กว่าบาทนี่แหละมาลองกินดู
เอาแกงดูเลยดูเลยหยิบเลยหยิบเลยคนละชิ้นเลยพี่ไผ่มาพี่เบียร์มาเอาเลยหยิบเองหยิบเองเลยหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลยคนละชิ้นเลยเอ้ยนี่หุย
มา พี่ไผ่มา อุ้ยชีสยืดยืดยืด
ยืดเลยอ่ะ โอ้ยดู
โอ้
เอาบิวยกเลยเอ้ยพายกไปเลย
ไม่เธอกินด้วยกัน
โอ้ยดูเฮ้ยมีใครเคยกินบ้างครับคอมเมนต์หน่อยอันนี้พิซซ่าหน้าทุเรียนเลยครั้งแรกเลย
ได้ทุเรียนเยอะนะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นเหมือนกันนะว่าทุเรียนกับพิซซ่าเนี่ยมันจะมาเข้ากันได้
ใช่ ดาวไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะหรือว่าจังหวัดไหนหรือว่าที่ไหนมีบ้างพิซซ่าหน้าทุเรียนคอมเมนต์หน่อยอันนี้มากินครั้งแรกเลยค่ะทุกคนมาดูว่ารสชาติจะเป็นยังไงพิซซ่ากับทุเรียนมันจะเข้ากันไหม
คอมเมนต์หน่อย เดี๋ยวขอดูทุเรียนหน่อย
นี่
นี่
กินน้ำเปล่ากันกี่คนอ่ะ
โอ้ เป็นยังไงบ้างอูชีสเยิ้มๆเขาเสิร์ฟร้อนๆเลยนะ
เฮ้ยเข้ากันนะมันจะมีความหวานของทุเรียน แต่มันไม่หวานมากแล้วก็แป้งเขาอ่ะมันนุ่มมากเลยอ่ะกินแบบร้อนๆอร่อยมาก
จริงเหรอแต่ขอลองหน่อย
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย
บอแมม
<laughs>
แล้วเขาให้แบบชิ้นโตๆเลยนะเนื้อทุเรียนอ่ะลองดูเขาบอกว่าจิ้มกับซอสนี่
เอาลองจิ้มดูอันนี้จะเป็นซอสเขาเรียกซอสอะไรนะ
ไม่รู้
เฮ้ย เป็นยังไงบ้าง
ซอสที่ราดหน้า
เต็มสำหรับดาวให้10
เฮ้ย
10เลย
พายุแบบอดใจไม่ไหวแล้ว
10เต็ม10สำหรับดาวนะรสชาติที่ดาวกินดาวชอบอ่ะ
ความเห็นส่วนตัวนะ
แกงนะ
แกงให้เท่าไหร่
9.5
9.5
เห็นไหมมันไม่เลี่ยนปกติตอนแรกอ่ะดาวคิดว่ารสชาติมันจะเลี่ยนออกเลี่ยนกินแล้วมันไม่รู้สึกเลี่ยนนะ เฮ้ยเมนูใหม่แปลก
แป้งอร่อยมาก
นี่ถือว่าผ่านนะสำหรับเรา
ชอบนะ
เมนูแปลกใหม่แต่อร่อย มีที่ไหนมีพิซซ่าหน้าแปลกๆบ้างคอมเมนต์หน่อยรสชาติพิซซ่ากับทุเรียนเข้ากันเลยค่ะทุกคนถือว่าอร่อยเลยผ่านค่ะเมนูนี้ อยากเป็นผู้หญิง taste ดี
ผู้หญิง taste ดีกินกาแฟใช้หลอดดูดเนี่ย
แล้วดูหลอด
อเมริกาโน่
อเมริกาโน่หลอดยี่เหรอ
taste ดี taste ดี
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยมากเลยอะ
ตื่น ตื่นเลย
ตาสว่างวาบเลยอะ น่าจะไม่ได้นอน
มันเข้มมาเข้มเกินเหรอ
มันขมแล้วก็ออกเปรี้ยวๆ
ก็มันคืออเมริกาโน่อ่ะ
สำหรับเราต้องเป็นชานมแล้ว
คนละเรื่องเลย
หวานร้อยด้วย
หวานร้อย
หวานน้อยหวานร้อย
หวานผิดปกติ ถือว่ารสชาติถูกปากดาวค่ะทุกคนใครที่แบบอยากลองกินเมนูแปลกๆใหม่ๆนะลองมาที่นี่ได้
ก็คือเป็นอะไรนะพิซซ่าทุเรียน
ใช่ลองมากินได้ค่ะทุกคนที่นี่เลยจันทบุรี